หนึ่งแสนสองหมื่นบาท ฟังไม่ผิดครับหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับ ใครที่สนใจ ไอ ดี เกมต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่เลยครับแอดมินฟินนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับทุกคนวันนี้ผมไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วครับ เสื้อคิวบอยครับ ผมจะบอกว่าหลายๆคนน่ะนะครับ มีเสื้อแบบ limited ตัวเดียวในโลก ผมมีเสื้อตัวเดียวในบ้านครับ ใส่แม่งวนอยู่นั่นแหละเย็ดกระเบื้อง จัดมาครับทุกคนวันนี้ยิ่งใหญ่เหี้ยหนึ่งแสนสองหมื่นบาท ทุกคนครับ ฟังไม่ผิดครับหนึ่งแสนบาทหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับวู้เดี๋ยวแรกกดตรงนี้ได้สิบเอ็ดครั้ง ทุกคนครับ ไอ ดี นี้เติมไปทั้งหมด หกแสนบาทแล้วนะครับ ทุกคนไม่ต้องตกใจว่าทำไมคลิปนี้เติมแสนสองเลยเหรอ รวมทั้งหมดในกิจกรรมนี้ หกแสนบาทแล้วครับทุกคนนะครับหนึ่งแสน หนึ่งแสนเนี่ยที่ผมแลกมันจะได้ หนึ่งหมื่น กว่าเหรียญ รวมทั้งหมดมี หกแสน เหรียญคือ หกแสน บาท เอ้ย หกหมื่น เหรียญคือ หกแสน บาทนะครับ จัดไปครับ เดี๋ยวผมแลกนี้ได้ได้สิบเอ็ดชุดเนาะสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แคนโทน่าแตกเลิกไปเล่นเกมอื่นละ
สิบ สิบเอ็ด คาโนน่าแตกเลิกเล่นแล้ว จี เอ็ม ต้องให้ติดนะ ไป ไปครับ เดี๋ยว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 แสง เฮ้ย แสงจิ้งเหลนไม่มาเลย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ใบสุดท้าย เดี๋ยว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 มึงเล่นตลกกูตั้งแต่ใบแรกเลย มึงเล่นตลกตั้งแต่ใบแรกเลย อ่า หมดไปสองพันแล้วยังไม่ได้เลย เล่นตลกแต่ใบแรกเลยนะ พี่ต้องกดสองร้อยน้องมันเหลือแค่ใบเดียวเอง กูต้องกดสองร้อยเลยเหรอ เออ กูจะหลุด ยัดกระเบื้อง มายัด จะบ้า โอ้โห กว่าจะมาครับ กดสองร้อยแล้วกดร้อยเหรอฟุก หรือไง เชี่ยทำไมเดี๋ยวนี้มันเหลือเศษแล้วมันได้ยากวะ เออ ที่กดหนึ่งเนี่ยได้ จะรั่วยัดกระเบื้อง ไปครับทุกคน เอาหน่อย โอเค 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 ต้องไปร้อยว่ะอะ
สองร้อยไปหนึ่งร้อยไม่ได้ยี่สิบ
โอเคสองร้อยไปหนึ่งร้อยโอเค จัดให้ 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 โอเค โอ้โห ไม่ได้อยู่ดีว่ะ ขาดบวกห้าอยู่ดีอ่ะแป๊บนึงนะ เฮ้ย จะรั่ว เออ เออ อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยมเยอะ จี เอ็ม มึงอย่าเหลี่ยมเยอะ ไอเวน ไปครับโอเคครบ เลทค่อนข้างแตกต่างจากวันแรกไหมพี่บอลก็แตกอยู่ครับ หมายถึงน้ำ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ไปครับ เอาหน่อยเถอะ เอาหน่อยเถอะว่ะ ครบไหมไม่ครบว่ะ เชี่ยต้องกดสองร้อยแล้วหนึ่งร้อยจริงเหรอเนี่ย โอเคโอเคตามสูตรเจ้าของไอดีไปตามสูตรน้องฟุกไปสองร้อยหนึ่งร้อย นะครับ ไป หรือหรือลองกดหนึ่งร้อยสองร้อยบ้างไหมอ่ะหนึ่งร้อยสองร้อยบ้างดิ สองร้อยหนึ่งร้อยบ่อยละ หนึ่งร้อยแล้วสองร้อยแล้วกัน ปัง โอ้โหไอสัตว์ขาดสองใบเด็ดเลยหนึ่งร้อยสองร้อยมั้งอ่ะ ต้องได้ครบแล้วนะคุยเหอะหนึ่งร้อยสองร้อยก็ได้ไม่ครบ กูพลาดอะไรไปกูผิดสูตรอะไรไปกูก็หมดสามร้อยเหรียญไปแล้วอ่ะหนึ่งร้อยดูท่าทางไม่คุ้มว่ะ ต้องสอง ต้องสองร้อย เออที่อย่างนี้แม่งไม่บวกแปดแม่งไม่มา โอเคมา โอเคโอเคโอเค
คือกด ยี่สิบ อาจจากที่ลองมาส่วนใหญ่จะออกครั้งที่หกไม่ก็เจ็ด
ค่ะ โอเคครับน้องชาย จ่อครั้งที่หกไม่ก็เจ็ด ขอลองอีกทีได้ไหม เผื่อแม่งมา ควยเอ้ยควยเอ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โหจริงด้วยว่ะเฮียอันนี้ห้าแล้วนะครั้งที่หกโอ้โห ครั้งที่เจ็ด โอ้โหครั้งที่แปด เย็ดกระเบื้อง กูจะหลุด โอ้โห มา ต้องกดสองร้อยแล้วหนึ่งร้อยจริงๆว่ะ นะครับ เออ เอาเว้ย ผ่านมาครึ่งทางยังเนี่ยโอ้โหยังไม่ครึ่งทางเลยครับเหลือเจ็ดหมื่นกว่า เย็ดกันรั่ว จะหลุด
เขาเป็นตำรวจหรอครับถึงมีเงินเติมเกมขนาดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมต้องเป็นตำรวจอ่ะไป จะหลุด โอ้โห แม่งสองใบนี้เหมือนยากอ่ะวันแรกๆอ่ะบางทีกดแค่สองร้อยได้ครบ คลิปผมอ่ะ ไอดีหลักผมมาบางทีกดครบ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 ใช่ ไป โอ้โห คิดดูดิ ไม่ครบว่ะทุกคน เนี่ยดูดิ เออ คือตอนนี้เหมือนแบบเซตละสี่ร้อยอ่ะเหมือนเซตละสี่ร้อยเหรียญอ่ะ ประมาณอ่ะคร่าวๆเซตละสี่ร้อยเหรียญสามสามร้อยถึงสี่ร้อยอ่ะซึ่งจริงๆแต่ก่อนอ่ะแม่งเซตละสองร้อยเหรียญเองนะเว้ยทุกคน เออผมงงมากแต่ก่อนมันเซตละสองร้อยเหรียญเท่านั้นน่ะ นะครับเดี๋ยวนี้แพงขึ้นหรอแพงขึ้นเท่าตัวหรอ เนี่ย เหี้ยออกแต่เกลือสองอันนี้ไงก็ออกแน่นอนสองนี้แม่งไม่ออก ดูดิกดหนึ่งร้อยแม่งจะออกครบเปล่า เย็ดกระเบื้อง หลุดว่ะ หลุดว่ะ โอ้โห โอเค จะรั่ว น้องเจ้าของไอดีกดไปแล้วสองร้อยเหรียญนะครับดูไปเพิ่งได้แค่ได้สามอัน อ่ะโอ้โหกดอีกร้อยเหรียญไม่ได้เลยดับห้านะครับ อุ้ยอ่ะได้ครบได้ครบอ่ะได้เสียได้เสีย นะครับอ่ะดูไป ดูไปเรื่อยเนี่ยผมผม refresh ให้ดูแบบน้องเจ้าของไอดีกดให้น้องเจ้าของไอดีกดบ้างอีกหกหมื่น นะครับดูดูกันไปน้องชาย โอ้โหกดรัวกดรัวโอ้ยฟุกแม่งกดเร็วอ่ะเออให้ฟุกกดเนี่ยดีสุดละมันกดเร็ว เออจับไปโอ้โหแป๊บเดียวเหลือห้าหมื่นแปดแล้วนะ เหลือห้าหมื่นแปดแล้วนะครับทุกคน เย็ดกระเบื้อง จะหลุด ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมหน่อยนะใครดูอยู่ก็กดติดตามกันเข้ามานะครับตอนนี้ YouTube ใกล้จะครบ สามหมื่นสองพัน แล้วนะเออเดี๋ยวมี ไอ ดี มาแจกนะตามที่สัญญาตามที่คุยกันไว้ นะครับกดติดตามให้หน่อยน้องชาย เท่าไหร่เหลือห้าหมื่นห้าพันละ นะครับได้มาอุ้ยสองหกสองสามหกสองหกสองสาม หกสองสามแสง นะครับ เอาจริงๆโอ้โห เห็ดกระเบื้องเติมห่างอย่างที่สองเยอะสัตว์ ไปครับทุกคนโอ้โหเร็วมากแป๊บเดียวเหลือห้าหมื่นละ เท่าไหร่เหลือห้าหมื่นมา ดูกันไป ได้กี่แสงละ ผมไม่รู้นะว่าจะได้กี่ชุดนะแต่ตรงเนี้ยได้ได้มาสิบกว่าชุดแน่นอนการ์ด icon ไอเคิลอะไรเงี้ย เยอะแน่นอนครับ จัดไป โอ้โหเร็วรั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 วเนี่ยเห็นป่ะน้องเขากดสองร้อยแม่งก็ขาดสองใบนี้ นะครับ ยึดกันรั่ว โอ้โห อย่างไว อ่ะเหลือแค่อีกสามหมื่น ใกล้หมดแล้ว อ่ะผมช่วยกดไปดอกนึงเอ้ยเฮียไม่ได้โอ้โหยังไม่ได้ ยังไม่ได้ครับทุกคน ยังไม่ได้ครับ ยังไม่ได้อีกเหรอวะ โอเคอ่ะ อ่ะช่วยบล็อกให้ ช่วยบล็อกให้อ่ะช่วยกดให้ทีนึง จะรั่ว จะรั่วโอ้โหถ่ายอันนึง นะครับเหลือสองหมื่นแล้ว เร็วมาก โอ้โหยังไม่ได้ ยังไม่ได้อีกเย็ดเคยังไม่ได้อีกเหรอวะ เอาได้ไปละ อ่ะบล็อก บล็อก นะครับไป มา บล็อก เกิดข้อผิดพลาด บล็อกกันบ่อยเกิน ให้น้องเขากดคนเดียวดีกว่า นะครับเดี๋ยวมันมึนเดี๋ยวมันมึนเดี๋ยวมันสับสน นะครับเดี๋ยวมันมึนเพราะเหลือแค่สองหมื่นเอง นะครับเหลือสองหมื่นเนี่ยเหลือหมื่นกว่าแล้วเหลือหมื่นเก้าแล้วครับทุกคน นะครับเหลือหมื่นเก้าแล้ว เฮ้ยครบแล้วมั้งเนี่ย ครบยัง โอเคเหลือหมื่นสี่ นะครับเหลือหมื่นสี่ icon มาฟุกบอกโอ้โหฟุก icon ดีใจอ่ะเนี่ยเอา แม่ง icon แม่งไม่มีค่าแล้วตอนนี้เอาบวกแปดมา เมื่อกี้น้องก็บอกได้ icon ด้วยว่ะ ดูประวัติยังไงอ่ะ ผมรับให้เหรียญหนึ่งตรงนี้ ประวัติดูตรงไหนอันนี้นี่ ไหน icon วะ
ในชุมชน
icon โอ้โหประธานชุมชนผมประกาศอีกเรียบร้อยอ่ะเอาเป็นว่าหาไม่เจอละเอาเป็นว่าได้ icon แล้วกัน
โทรศัพท์
หมื่นสุดท้าย
มือถือ ไว้ที่บริเวณ
หนึ่งหมื่นสุดท้ายครับทุกคน
ขนมตรงข้ามกับ
เฮ้ย icon มาสองใบ
ก็สามารถมารับโทรศัพท์มือถือ
อ่ามีคนทำมือถือหายเดี๋ยวผมไปเอา
ด้านหลังก็จะเป็น
อ่า มือถือหายมีคนมือถือหายจะหลุด
ก็จะเป็น
เหลือเจ็ดพัน
สี ออก ออกแดงชมพูนะครับ
ครับสีออกแดงชมพูโทรศัพท์เดี๋ยวไปบ้าบออะไรอ่ะ
ได้ที่ประมาณชุมชนหมู่บ้านสว่างครับ
โอ้โห มา
ปรากฏว่านำเรียนพี่น้องในชุมชน วัดสว่างที่ลานจอดรถครับท่านใดลืมโทรศัพท์มือถือไว้
ห้าพันสุดท้าย พอแล้วประกาศทีเดียวก็พอแล้วผมรู้เรื่องแล้ว
ที่บริเวณหน้า เซเว่น ตรงกันข้ามกับเซเว่นนะครับก็จะมีร้านขายขนม
เข้าไมค์กู เย็ดกระเบื้อง
วางอยู่ถ้าใครลืมนะครับมารับโทรศัพท์คืนได้ที่สถานีตำรวจวัดสว่างครับ
ผู้ใหญ่บ้าน เออสุดท้ายแล้วว่ะเหลือสองร้อยเหรียญสุดท้ายว่ะ เหลืออีกดาวห้าสิบอีกแสงหนึ่งมาอีกแสงหนึ่งหิวแสง หิวแสง หิวแสง เรียบร้อยครบแล้วเว้ย โอเคโอเคโอเค เหลือหกสิบเหรียญ ผมกดแม่งให้จบจบไป อืมจบจบไป เออหิวแสงหิวแสง หิวแสงหิวแสง โอ้โหแสงกากด้วย กูจะหลุด โอเคครับทุกคนก็ เป็นที่เรียบร้อยครับ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเปิดเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราลองไปดูกันของในเกมแล้วกันครับว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนนะครับก็ไปไปดูกันในเกมครับผม โอเคครับทุกคน หนึ่งแสนสองหมื่นบาท ก็รับของไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาจดเงิน M ก่อนเงิน M ผมขอตีต่ำๆไป สองหมื่นหกพัน นะ ก็ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทได้เงิน M ล้วนเท่าไหร่ สามหมื่น ค้างเลยแสนสี่ อุ้ยสามสองหมื่นห้า สี่หมื่นครับ สองพัน โอเค ก็โหได้ไม่เยอะนะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนลบได้สองแสนห้าหมื่นห้าพันล้านนะครับเงิน M ล้วนนะสองแสนห้ากว่าๆนะครับก็ ผมแม่งกลัวนักเตะเต็มมากทุกคนมันก็อาจจะเต็มแหละ ได้บวกแปดกี่ใบวะสามใบ สิบเอ็ดใบ สามสิบเอ็ดเป็นสิบสี่สิบสี่สิบสี่บวกสี่สิบเป็นห้าสิบสี่ใบครับทุกคน ห้าสิบสี่ใบบวกแปดต้องมีดีๆนะ ต้องมีดีๆ ไปเลยแล้วกัน จัดไปครับทุกคน เฮ้ย คิมมิดเหรอ โอ้โทนี่โคส เย็ดกระเบื้อง <sighs> จะหลุดนะครับ ไป อีกใบหนึ่ง
ฟังดุยดุยร้องเพราะมาก เอช ที ที พี เอส โคลอนสแลชสแลช
โคลอน
เวิลด์ไวด์เว็บ ดอท ยูทูบ ดอท คอม
เนม่า เจ อาร์ ครับ เนม่าจูเนียร์ครับ ไป ต่อไปไปกันที่ ดาร์ฟร้อย นะครับการ์ดบวกห้าเนี่ยยังไงก็ต้องเปิดนะครับมันเป็นของดีครับทุกคนดูกันไปให้ตาแฉะ icon หกสิบใบจะบ้าตาย ไป ใครวะ ซี เอ็ม เมสันเมาส์โอเค สองหมื่นห้า เมสันเมาส์เป็นตัวแพงนะ เมสันเมาส์เป็นตัวแพงครับทุกคน ซาร่ากีลิช บวก โดมาหน่อยได้ไหมคือผมงงมากว่าการ์ดบวกห้ายี่นี่มันไม่มีโดหรอวะคือเพราะว่าหลายๆคนบอกเฮ้ยแม่งไม่ได้โดเลยจริงๆนะมันอาจจะมีแหละแต่มันคงต้องดวงจริงๆเลยอะเนี่ยเพราะหลายๆคนเท่าที่ผมแบบไปถามมาที่เขาเปิดกิจอะไม่ค่อยได้นะ ไม่ค่อยได้โดครับ งงเหมือนกันได้แต่โดครับกระเจียวอะไม่ใช่บ้าบออะไรอะจัดไป คันนักเตะเจ็ดสิบบวกห้า นาบาสเคเลอร์ โอ้โหแต่เคเลอร์พลังเยอะอยู่ครับ เคเลอร์พลังร้อยสิบเอ็ดอยู่ไม่แย่ นะครับเคเลอร์ ค้างอ่ามาไปอีกหนึ่ง เอาหน่อยเฮ้ย โดไม่ใช่ปัปเป้ปะ ไม่ใช่สเปนใครวะโมเรโน ตัวเทพเลยโมเรโน <laughs> ตัวเทพโมเรโน มาตลอด ใครเปิดการ์ดดาร์ฟพวกดาร์ฟบวกห้าเนี่ยไม่ได้โมเรโนเนี่ยให้เอาตีนมาเตะเลยครับโอ้โหดาร์ฟบวกห้าสามสิบใบจะไป อย่างหนัก กระเบื้อง เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่โดซาลาโอเค โมฮัมเหม็ดซาลา ร้อยสิบครับ แต่ว่าจริงๆเอาโมเรโนมาดีกว่านะถ้าเกิดแบบราคาแม่งแบบเนี้ยเพราะว่า 21ts ราคาแม่งพังไปแล้วอ่ะเนาะราคาตลาด 21ts ตอนนี้คือแบบเบนเซม่าสามหมื่นอย่างเงี้ย จะรั่ว ปัปเป้ชัวร์ใช่ไหมสีชมพูโอเค คีเลียนเอ็มบัปเป้ stat ร้อยสิบเอ็ดสองหมื่น M โคตรถูกครับดูดิดูดิทุกคน ถูกสัตว์หมานะฮะทุกคนนะฮะ โอ้ แต่ว่าเฮ้ยดีๆมาหน่อยไม่ได้เหรอพวกลูกากูพวกเคนพวกโดอ่ะจะได้รู้ว่ามันมีจริงๆนะ โอ้ไม่ใช่แล้วรองเท้าขาวใครวะ มีคาวกิลิตเหรอ โอเค กิลิช กูจะรั่ว เนี่ยทุกคนดูนะ สามสิบใบไม่มีตัวท็อปเลย นะครับมีแต่ตัวแบบดุยๆอ่ะ นะครับทุกคน ก็โอ้โห icon เจ็ดสิบใบได้มั้งเนี่ยเพราะว่ามีไม่ใช่มีแค่ร้อยสิบ เอ่อการ์ดพวกนี้อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะเก้าเก้าสิบก็ไม่อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะคงจะไปเปิดที่อ่ะบวกเจ็ดเป็นบวกเจ็ดเก้าสิบห้ากับเก้า เก้าสิบเจ็ดโอ้โหเก้าสิบเจ็ดมีร้อยใบ เฮีย กูจะเปิดหมดไหมเนี่ย โอเคทุกคนมา อ๋อแต่มันเก้าสิบเจ็ดบวกห้าแป๊บนึงนะมันต้องบวกเจ็ดดิ เก้าสิบบวกเจ็ด อ่านี่นี่เก้าสิบห้าบวกเจ็ดนี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่โทษทีโทษทีเก้าสิบห้าบวกเจ็ดกับเก้าสิบหกบวกเจ็ดอันนี้สามสิบใบ ไปครับทุกคน บวกเจ็ดหน่อยไหมอ่ะ เบอร์ห้า โลลองบองเหรอไม่ใช่ โอ้ซีดานไอสัตว์มึงไม่บวกหกบวกเจ็ดให้กูหน่อยละไอ้เวนหัวให้ดาว ชิลูปีบวกเจ็ด ซีดานนะถ้าเกิดเป็นบวกเจ็ดนะซีดานลูก โกว่ะ ที เอส ว่ะ สเปน สเปนโกใครว่าบวกเจ็ดปะล่ะบวกหก เอเดนเอแดนเอดานอาอาอะไรก็ได้อะ เอาเป็นว่าอ่านไม่ออกขอโทษครับ เตรียมโดนด่าแล้วเดี๋ยวขึ้นซูเปอร์ไว้ให้อันไหนที่ผมอ่านไม่ออกเดี๋ยวพยายามขึ้นซูเปอร์ขึ้นซับไว้ให้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะ เอ็ม ซี บวกแปดบวกเจ็ดได้ไหมล่ะบอยนาดุม บวกหกไวนาดุม ถ้าเกิดบวกเจ็ดนะ โอ้ย ยึดกระเบื้อง ไม่เป็นไรครับ อ่า ไป จัดไปครับ เฮ้ย โอ้ บี โอ อี ว่ะ บี โอ อี บวกเจ็ดก็กากฟัปเป้เขามีบวกแปดกันเต็มตลาดละบวกหกด้วย เฮ้ย บวกหกด้วยว่ะทุกคนครับ โอ้ยจะรั่วนะครับทุกคน เปิดอันไหนก่อนดีวะ นี่ครับผมขอมาไล่ดวงกับอันนี้สักสิบใบได้ไหมเผื่อโดมาผมได้โดจากใบนี้บ่อยครับทุกคน ผมไม่ใช่แล้วรองเท้าขาวลูกากูปะโรเมโลลูกากูโอเคตัวนี้ขายได้นะหลายพันอยู่สามพันสี่พันโอเคสามพันสี่พัน นะครับโรเมโลลูกากูนะครับสำเนียงภาษาอังกฤษกู <laughs> ไม่ไหวนะเนี่ย ทุกคนครับบวกแปดสิบสี่ใบไก่สี่สิบสิบสี่ห้าสิบสี่ใบ บวกแปดห้าสิบสี่ใบทุกคน เชี่ย icon อีกโอ้โห
ใช่
ใช่โอเค พี่บอสอยู่ปะลวดป่ะพี่ชาย ลวดป่ะครับพี่ชายอยู่วะเฮียไม่น่าอยู่ไปเลย ห้าสิบสี่ใบบวกแปด วี ที อาร์ มาเลย สเปนเปโดเหรอ เปโดโรดิเกสร้อยสิบสามแปดหมื่นทรงดีอยู่ทรงดีอยู่เปิดหัวมาทรงดีอยู่ โซเลสหูโซเลสไม่บวกแปดด้วยเหรอพ่อเกิดโซเลสบวกแปดด้วยนะพ่อนะ โอเคโอเคโอเค เปโดโรดิเกสเปโดโรดิเกส โอเคครับทุกคน ต่อไปครับ สิบเอ็ดใบ ไปครับ เอ็ม ซี เหรอเบอร์สามสิบบราซิล ซี เอฟ บราซิล บวกแปดใครอ่ะ อันเดอร์สัน ลาบิออต ลาบิโอ ออสการ์เดลาโฮยา ไปอีกใบนึง ขับบรูซใช่ป่ะวะทีมเราวะเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขับบรูซพูดผิดบวกเจ็ด โอ้กูก็พูดทีมซะมั่วเลยไม่รู้จักทีมเขาไปพูดมั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นซุปเปอร์ให้นะว่ามันคือทีมอะไร เดี๋ยวแก้ให้ครับ สี่สิบใบทุกคน ลวดเลยป่ะฟุกพี่บอสลวดเลยป่ะครับฟุก หรือว่าขอห้าใบก่อนได้ไหมขอลองเปิดทีละใบเป็นห้าใบ ขอลองเปิดทีละใบห้าใบแล้วเหลือสามสิบห้าใบค่อยเปิดลวดหมดได้ปะ หรือไงดี หรือว่าอันนี้ต้องลวดอย่างเดียว ไปครับทุกคน ลวดเดียวสี่สิบใบมึงดูกันไป วี ที อาร์ เหี้ย เอส ที เอส ไปไหนอะ
รวด
ลวด วิลเลียนเหรอ วิลเลียนดีปะวะโอ้โหสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าวิลเลียน โอ้โห ตัวเทพยูโร ขอดีๆสักตัวนึง เอ็ม ซี บวกแปดดีๆ ที เอส บวกแปดอ่ะมึงใส่มาเปล่า โอ้โหที่เต็มว่ะทุกคน ทุกคนขอแป๊บนึงนะผมขอไปเคลียร์นักเตะสามสิบที่ หลังจากที่ผมไปโละการนักเตะมาแล้ว สามสิบใบรวด ผมไม่รู้นะว่า จี เอ็ม เขาใส่ เอ็ม ซี บวกแปดดีๆหรือ ที เอส บวกแปดดีๆมาไหม ขอเถอะ ที เอส จริงๆไม่ต้องบวกแปดดีๆก็ได้ ที เอส กลางๆก็ได้ลูเบนดีอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยมุลเลอร์อะไรอย่างเงี้ยปาเป้ ฮาแลนด์บวกแปดอะไรอย่างเงี้ย ไปครับ โอ้แหลกว่ะเฮีย เกิดจากอะไรวะใครได้ช่วยบอกทีนะ เอ็ม ซี
ถ้าตัวไหนบวกห้า สองรอบแตกคือเล่นลุ้น
สเปนเหรอ สเปนอาร์ดิวเปโด บุกแปดเปโดเดี่ยว วี ที อาร์ อีกใช่ไอ้ดีกว่า วี ที อาร์ ที่ได้เมื่อกี้ป่ะ แต่มันห้าหมื่นล้านเองว่ะ วี ที อาร์ พลังน้อยกว่านะแต่ว่ามันแพงกว่า เชฟฟาเบกาสห้าหมื่น ฟานฮงเก้น เปเล่ซาหินซาฮิน อ๋อ วี ที อาร์ ร้อยสิบสาม วี ที อาร์ มัน stat ร้อยสิบสามอันนี้มาร้อยสิบสองอืม อ๋ออ๋ออ๋อ จำผิดขอโทษทีครับหลอน ยี่สิบใบ ไปครับ เฮียมันมันแหลกวะ ยู ซี แอล เหรอ ซานี่เหรอ ซานี่บวกแปด สี่หมื่นล้าน ได้ปะวะซานี่ ปอกบามึงไม่บวกแปดมาวะไอ้เหี้ย บวกเจ็ดคอเชลนี่ สุดท้ายสิบใบสุดท้ายครับทุกคน สิบใบสุดท้ายผมขอปรับจอเป็นจอดำเลยนะ ขอด้วยว่ะ โอเคครับทุกคน หนึ่งแสนสองหมื่นบาทคลิปนี้ยังไงก็ฝากรบกวนทุกคนเข้ามาดูแล้วกดติดตามให้ผมหน่อยนะอย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยววันที่สิบหรือวันที่สิบห้ากันยายนจะมี M ไอ ดี M ล้วนมาแจกนะครับตอนนี้ติดตามผมใกล้ๆจะครบ สามหมื่นสองพัน แล้วนะครับยังไงก็เนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอเคยังไงก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะน้องชายอีกนิดเดียวจะครบ สามหมื่นสองพัน แล้วรบกวนกดติดตามมาเดี๋ยวมี ไอ ดี มาแจกนะต้องกดติดตามเท่านั้นนะครับ ไปเลยครับทุกคน ยู ซี แอล เหรอวะลิเวอร์พูล อังกฤษใครอยู่อังกฤษลิเวอร์พูลกองหลังเหรอ โกเมส ไอ้สัตว์โกเมส เฮ้ยตัวนี้ดี โบเต็ง ลิเนเกอร์เอ้ยดันเต้ โอเคโอเคน่าจะนอกได้ทั้งคู่นะ สองตัวนี้ขายนอกคู่ เนาะถ้าเกิดถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดสองตัวนี้น่าจะขายนอกคู่ครับ โอเคทั้งโปรเตงและทั้งโกเมสนะครับทุกคนครับก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนจบ สำหรับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนี้ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดเป้งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
บวกห้ามา